สวัสดีครับ ผมเซลแมนณัฐพัฒน์นะครับ ที่ปรึกษาการขาย ISUZU นครหลวงสาขาเอกชัยบางบอนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพาไปชม All New ISUZU D-Max นะครับ ในรุ่น Space Cab หนึ่งจุดเก้า เกรด S นะครับ สีขาวราคาอยู่ที่ หกแสนห้าพัน บาทนะครับ คันนี้นะครับ นี่คือรถเดิมๆนะครับ ของผมนะครับทำลูกค้าทำการตกแต่งนะครับโดยการใส่ชุดแต่งรอบคันนะครับจากค่าย S Sporty และล้อแม็กขอบสิบแปด โหลดและจัดทรงให้นะครับ เดี๋ยวยังไงเราจะรับชมกันนะครับ ว่าเมื่อรถทำการตกแต่งเสร็จแล้วเนี่ยจะมีความสวยงามขนาดไหน ลูกค้าท่านใดสนใจรุ่นนี้อยู่ หรือต้องการออกรถในแคมเปญออกรถแค่ หกหมื่นห้าพัน บาทเนี่ย และได้แบบนี้เลยเนี่ยก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวยังไงเรารับชมกันดีกว่าครับ เมื่อทำการตกแต่งเสร็จแล้วเนี่ยรถจะสวยขนาดไหนไปรับชมกันเลยครับ และนี่นะครับคือ Space Cab หนึ่งจุดเก้า เกรด S นะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ หกแสนห้าพัน บาทนะครับ ทำนี้ทำการตกแต่ง นะครับ เป็นชุดแต่งรอบคันจากค่าย S Sporty เดี๋ยวเราเข้าไปช็อปชมกันนะครับ นี่นะครับด้านหน้ากระจังหน้าเป็น Kevlar นะครับ ไฟหน้าแบบ Multi Reflector นะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ด้านที่กระจังด้านล่าง อันนี้เป็นชุดเต็มนะครับ เป็นชุดสเกิร์ตของ S Sporty นะครับ ล้อแม็กเป็นขอบ สิบแปด นะครับ ลายเวล พร้อมน็อตล้อและดุมล้อสีน้ำเงิน ลูกค้าชอบสีอื่นก็มีนะครับ โหลดและจัดทรงให้นะครับ โหลดหน้าสองหลังสามนะครับ ยางหน้าสี่ห้านะครับ ยางหลังสี่สิบนะครับ ตัวนี้ ออกมากำลังสวยนะครับ ด้านข้างนะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ที่ด้านแก้มด้านข้าง พร้อมสติกเกอร์ Space Cab ตรงนี้กระจกมองข้างนะครับ มีครอบชุดแต่งมาให้นะครับ เป็นสีดำสติกเกอร์สีแดงแบบนี้นะครับ ชุดสปอยเลอร์ด้านบนนะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นคิ้วเสานะครับ เคปล่าเช่นกันครับสำหรับเกรด S นะครับ ไฟท้ายจะเป็นแบบธรรมดานะครับ กันชนท้ายไม่มี ตรงนี้เราใส่ชุดแต่งเข้าไป ทำให้รถดูสวยงามเพิ่มขึ้นนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อมาทางช่องทางคอมเมนต์หรือเพจ ISUZU บางบอนได้เลยนะครับ รับชมภายในกันนะครับ ภายในเป็นผ้าเหมือนกันนะครับ แบบนี้ครับ พวงมาลัยเป็นแบบธรรมดานะครับ มาตรวัดธรรมดาเช่นกัน คอนโซลกลางนะครับ จะเป็นวิทยุหนึ่งดินนะครับ พร้อมระบบปรับอากาศอยู่ด้านล่าง เกียร์เดินหน้าหกสปีดนะครับ เป็นแบบนี้ครับ เบาะผ้าสีดำเป็นแบบพรีเมียมนะครับแคปนะครับ เป็นแบบนี้ครับ เปิดได้ เก้าสิบ องศานะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจรุ่นนี้สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ คันนี้ดาวไม่สูงมากนะครับ ผ่อนถูกด้วยครับ ครับผมและนี่นะครับคือ Space Cab หนึ่งจุดเก้า เกรด S นะครับ สีขาวคันนี้ราคาอยู่ที่ หกแสนห้าพัน บาทนะครับสำหรับคันนี้นะครับ โปรโมชั่นเรานะครับ ใส่ชุดแต่งและล้อแม็กแบบนี้นะครับ โหลดจัดส่งให้ดาวเริ่มต้นเพียง หกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจเนี่ยสามารถติดต่อเข้ามาทางช่องทางต่างๆของผมได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ช่องนี้นะครับ หรือว่า Facebook นะครับ ชื่อเพจ ISUZU บางบอน หรือเบอร์โทรที่ขึ้นไว้ให้นะครับ ISUZU ทุกรุ่นนะครับ เดี๋ยวเราจะมี X Series นะครับกำลังจะเข้ามาเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะครับสำหรับตอนนี้รถยังไม่เข้ามาถึงนะครับ แต่ว่ามีแค่รูปมาเฉยๆนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อเข้ามาจับจองไว้ก่อนได้นะครับ จะได้รับรถก่อน ทางเพจอื่นนะครับ ยังไงเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ